เออ เออ เลือกตัวไหนดีล่ะ มีแต่ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลยเทรนเนอร์มือใหม่ไหนเลือกฉันสิฉันเป็นธาตุไฟธาตุไฟอะกระจอก
เฮ้ย
เราอะเป็นน้ำนะ เอ้าแม่งเอ้ย ไอ้นี่แม่ง เจ็บอ่ะเทรนเนอร์มือใหม่
เฮ้ย
ฉันน่ะมีอะไรของดีจะมาให้ดูด้วยอึ๊บ เป็นไงล่ะ เจ๋งไหม เอาไว้ฟาดด้วยเทรนเนอร์มือใหม่นายเลือกฉันสิพวกเนี้ยมันอ่อนแอ ดูสิอย่างเจ้าเนี่ย มันกากมากเลยนะ
แม่
เจ้าเนี่ยมันใช้เถาวัลย์เป็นไหมล่ะนายอ่ะฮะ
พอดีฉันยังใช้ไม่เป็นเลยละ
โอเคถ้างั้นนายก็เลือกฉันซะเจ้าเทรนเนอร์มือใหม่ ฉันน่ะทั้งเก่ง
อย่าไป
เชื่อมัน มันน่ะกากมากเลยล่ะ ฉันเป็นน้ำแต่มันเป็นไฟ แต่ฉันน่ะพ่นน้ำให้นายกินได้ด้วยล่ะนะซาโตชิ จริงเหรอ ถ้างั้นนายก็ลองมาสู้กับฉันดูไหมล่ะฮะ
เฮ้ยเจ้าเด็กมือใหม่
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เขาเลือกฉันด้วยล่ะ ชาลาแมนเดอร์ bye bye นะ เจ้าเทรนเนอร์มือใหม่ นายเลือกผิดแล้ว นะโถ่ย
แต่นายก็มีฉันนะชลาแมนเดอร์ฉันน่าจะอยู่กับนายด้วยละ
ไม่ไม่ไม่ ฮ่าฮ่า ฉันน่ะเป็นน้ำแต่นายเป็นหิน นายสู้อะไรฉันไม่ได้หรอก บ้า เย้นายเป็นไงล่ะ